แฟนเมืองทองบอกว่า ฟอร์มแบบนี้อยากวัดกับบุรีรัมย์จังเลยนะครับ <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะโดยการฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชมาซาทาดะอิชิในฐานะที่ปรึกษาทีมก็ยังคงติวเข้มช่วยทางโค้ชระเหมือนเดิมนะครับในทุก session ในการซ้อมนะฮะ สวัสดีครับผม Chu ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนจะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกมลีกคัพรอบแปดทีมกันหน่อยนะฮะก็เลื่อนมาเตะเร็วนะครับระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดเจอกับเมืองทองนะครับปรากฏว่าเกมนี้โอ้โหต้องดวลกันถึงฎีกาเลยนะครับขอนแก่นแพ้จุดโทษให้กับเมืองทองไปแบบสุดระทึกเลยนะครับหกประตูต่อห้านั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสีมากๆเลยนะครับเป็นบอลน็อกเอาท์นะครับมันก็เลยทำให้เกมออกรสออกชาติมากๆนะครับต้องดวลกันหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเต็มนะครับที่เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องมาดวลจุดโทษตัดสินกันเลยนะครับซึ่งเกมนี้เองขอนแก่นก็เล่นได้ดีนะฮะก็ถือว่าไม่ยอมนะครับแม้ว่าจะโดนนำก่อนในช่วง extra time ครึ่งแรกนะครับแต่ว่ามาตามตีเสมอได้นะครับซึ่งตลอดหลังเกมทั้งคู่เองก็ถือว่าเปิดแลกใส่กันตลอดเลยนะฮะเกมนี้นะครับซึ่งก็ ทำให้เมืองทองทะลุเข้าสู่รอบตัดเชือกนะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายจนได้นะครับถือว่าเป็นรายการเดียวของเมืองทองแล้วนะครับที่ได้ลุ้นในเรื่องของแชมป์นะครับแฟนๆบอกว่าเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไทยลีกอะไรเองเนี่ยก็ไม่มีลุ้นอะไรกับเขาแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญปีนี้เองทีมก็ไม่ได้เป็นยักษ์ใหญ่เหมือนเดิมแล้วนะฮะไม่ได้ทุ่มซื้อเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับทำให้ก็ต้องมาหวังกับรายการฟุตบอลถ้วยแบบนี้นะครับก็ทะลุไปถึงรอบรองก็ทำให้จะเหลืออีกสองด่านเท่านั้นนะครับที่จะไปคว้าแชมป์นะครับก็รอติดตามดูนะครับแต่บอลถ้วยลีกคัพตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเต็มไปด้วยเสือสิงห์กระทิงแรดนะครับที่ผ่านเข้ามาในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ เพราะว่ายังเหลืออีกสามคู่ที่ต้องไปลุ้นกันนะครับซึ่งก็มีแต่ทีมไทยลีกโคจรมาเจอกันทั้งนั้นเลยนะครับโดยจะเตะในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนก็หลังสงกรานต์นะฮะอีกสามคู่ที่เหลือมีใครเจอใครกันบ้างไปลองไล่เรียงกันดูกันหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะสิงห์เชียงรายเจอกับการท่าเรือนะครับราชบุรีเจอกับ บี จี ปทุมแล้วก็บุรีรัมย์นะครับเจอกับลำพูนวอริเออร์นะครับ <laughs> แฟนเมืองทองบอกว่า ฟอร์มแบบนี้อยากวัดกับบุรีรัมย์จังเลยนะครับ <laughs> ว่าไปนั่นนะก็เอาเป็นว่าไปลุ้นบุรีรัมย์ให้ผ่านลำพูนมาให้ได้ละกันนะครับแล้วก็จับสลากมาดวลกันในรอบตัดเชือกนะครับสำหรับบุรีรัมย์กับเมืองทองนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับกลายเป็นว่าลีกคัพนี่เป็นพื้นที่ของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับที่แย่งแชมป์กันนะครับส่วน เอฟ เอ คัพเนี่ยเป็นทีมลีกรองที่ทะลุเข้ามาสู่ในรอบตัดเชือกนะครับนะฮะซึ่งรายการนั้นก็อาจจะมีการสร้างเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้นะครับก็รอติดตามนะครับสำหรับบอลถ้วยในเมืองไทยในปีนี้ฮะรอติดตามดูนะครับอ่ะไปต่อกันที่อีกประเด็นนึงครับไปติดตามความเคลื่อนไหวของน้องๆช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม กันหน่อยนะครับก็ยังคงฝึกซ้อมเก็บตัวต่อเนื่องนะครับโดยตอนนี้ยังฝึกซ้อมอยู่ที่เมืองไทยอยู่นะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปประเทศกาตาร์เพื่อลงทำการแข่งขันในศึกแชมป์เอเชียในวันที่ สิบสอง เมษายนนะฮะโดยการฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชมาซาทาดะอิชิในฐานะที่ปรึกษาทีมก็ยังคงติวเข้มช่วยทางโค้ชระเหมือนเดิมนะครับในทุก session ในการซ้อมนะฮะโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ยังคงเน้นไปที่เรื่องของรายละเอียดที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกตั้งเตะ set piece นะครับที่จะใช้เป็นทีเด็ดในการแข่งขันนะครับเนื่องจากทีมชาติไทยเนี่ย ต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งนะครับดังนั้นลูกเซตพีทในจุดต่างๆต้องทำให้ดีเพื่อให้มีคุณภาพนะครับเพราะว่าสามารถที่จะลุ้นเรื่องของผลการแข่งขันได้เลยนะครับรวมถึงการเตรียมความพร้อมในรูปแบบระบบต่างๆในการเล่นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะขณะที่วาริชชูทองนะครับตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าการซ้อมที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้มข้นมากนะครับเพราะว่าเรามีเวลาซ้อมร่วมกันค่อนข้างจะน้อยทางสตาฟโค้ชเองก็พยายามนำข้อผิดพลาดจากรายการที่ผ่านมาอย่างที่ไปเตะ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ที่ซาอุเองก็มาแก้ไขนะฮะและต่อยอดเทคนิคและเทคนิคต่างๆเพื่อให้เราทำได้ดีขึ้นในการไปแข่งขันในครั้งนี้นะฮะส่วนตัวเขาเองแล้วทุกคนเนี่ยพยายามนำสิ่งเหล่านี้ไปพัฒนาต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องในสนามนอกสนามและรายละเอียดต่างๆเพื่อทำให้ทีมได้รับประโยชน์สูงที่สุดนะครับทั้งนี้น้องวริศเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเป้าหมายในรายการนี้เขาบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่สำคัญนะสำหรับพวกเราแน่นอนว่าพวกเราพร้อมที่จะทำเต็มที่เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดส่วนเป้าหมายถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังทุกคนอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องโฟกัสตัวเองแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดในแต่ละเกมนะครับก็รอส่งใจเชียร์กับช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม กันนะครับนัดแรกวันที่สิบหกเมษายนเจอกับอิรักนะฮะสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยทุกเกมที่น้องๆลงเล่นเนี่ยจะถ่ายทอดสดที่ True Vision True Sport สอง นะครับช่อง หกร้อยหกสิบเจ็ด ก็รอติดตามส่งแรงใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึกที่จะไปล่าตั๋วโอลิมปิกเกมกันนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ